What am I? ฉันคือใคร I have two big ears and two small eyes. I have a long nose. ฉันมีหูใหญ่ ตาสองข้างเล็ก มีจมูกยาว และฉันคือ Elephant ช้าง I have a long tail. I can climb trees. I like bananas. ฉันมีหางยาว ฉันปีนต้นไม้ได้ ฉันชอบกินกล้วย และคำตอบก็คือ Monkeys ลิง I have a long neck. My legs are long. I eat the leaves on the top of the trees. ฉันมีคอยาว ขายาว และกินต้นไม้ กินใบไม้ที่อยู่สูงๆ และฉันคือ Giraffe ยีราฟ I have two big black eyes. I have a short tail. I don't like tigers. I can jump. ฉันมีตาสองข้างที่โต ฉันมีหางยาว ฉันไม่ชอบเสือ ฉันกระโดดได้ และฉันคือ A deer กวาง I am black and white. My tail is long. I look like a horse. I eat grass. ฉันมีสีดำและสีขาว หางยาว ฉันเหมือนม้า ฉันกินหญ้า และฉันคือ A zebra ม้าลาย I am brown. I am long hair around my face. I like to eat deer. ฉันมีสีน้ำตาล ฉันมีผมยาวรอบๆหน้า ฉันชอบกินกวาง และฉันคือ Lion สิงโต